เอาแล้วให้จะลงแล้วค่ะนี่ สารีริกธาตุ วาสนาเราถึงแล้ว มาแล้วมาแล้วลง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 คนนี้ลง ขึ้นชิดซ้ายลงชิดขวาแต่มันไม่ไหวหรอก <laughs> ชิดซ้ายมันแคบ มาแล้วมาแล้ว เหนื่อยไหมลูกแม่ขึ้นมาเหนื่อยพอดีมัวแต่รอหนูไงนาน <laughs> ไปวาสนาถึงแล้ว ร้อน เดี๋ยวแม่ลงก่อนนะ แม่ลงก่อนแล้วรอไป ลง ไป
ว่าเมียบ่ขึ้นมาเนี่ย
นี่เมียเราขึ้นตะปางโพ เขาลงมาลง ขาลงแล้วพี่น้อง ลง เอากี่ขั้นวะ1 2 3 1 2 3 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 8 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 54ขั้นละ เอาใหม่ อันนี้กว้างหน่อย55 56 57 54 5 6 7 8 9 10 6 1 2แล้วก็1 2 3 4อันนี้5 4 5 5 5 6 5 7 5 8 5 9 6 10 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 6 7 6 8 6 9 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 3 104 5 106 107 108 109 110 101 103 114 115 116 117 118 119โอ้ย119ขั้น119ขั้น ลงทางไหนลูก ลงทางนี้ใช่ไหม ไปลง ลงแล้วลงแล้ว จากชั้น4ขึ้นไป119ขั้นตรงไหนลงตรงไหนลูก ตรงไหนอีก ทางนู้นมั้ง ไป ทางนู้นทางนู้นอันนี้ชั้น4นับจากชั้น4ไปลง119ขั้น โอ้โห